โอ้โห เยอะมาก อัปเดตปลานิลเด้อจ้า มื้อนี้อัปเดตปลานิล พุ้นน่ะ มีตัวอ้วนๆ อาหารกระสอบหนึ่ง อยู่ได้ประมาณบ่ถึงเดือน มีเป็ดนำ มีเป็ดนำ พุ้นน่ะ เบิ่ง เดี๋ยวต้องไปเอาอาหารอีก มึงเนี่ยค่ะ พุ้นน่ะ อยู่ใต้ศาลานี่เต็มอยู่ มึงเนี่ย โอ้ย พุ้นน่ะ มีตัวใหญ่ๆ ใต้ศาลา เดี๋ยวไปเอาอาหารอีกก่อน มึงแน่ค่ะ มึงแน่ อุ้ย พุ้น พุ้น นี่ปลาตะเพียนไปใส่นอ เดี๋ยวเอาข้าวสุกมาให้เป็ด สวัสดี FC ทุกท่านเด้อค่ะ ขอขอบคุณ FC ทุกๆ ท่าน ทุกการกดไลค์ ทุกการแชร์ ทุกการติดตาม ทุกการคอมเมนต์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปช็อตคลิปยาวนะคะ โอ้ย เบิ่งงามๆ ก่อนค่ะ เดี๋ยวไปเอาอาหารมาให้เพิ่มอีกนะ ตาสะออนค่ะ ตาสะออน ขอจบคลิปลงแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ